สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับผมขออนุญาตที่จะนำคำเทศนามาแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับขอพระเจ้าได้ทรงโปรดนำพาให้คำเทศนานี้ จะเป็นพระวจนะที่มาจากพระเจ้าที่ได้ตรัสผ่านพระคำของพระองค์ และขอให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านนะครับ เชิญรับฟังได้เลยครับ
พระวจนะที่มาถึงเราทั้งหลายปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 65 ข้อ 9 ถึงข้อ 13 ความว่า พระองค์ทรงเยี่ยมเยียนแผ่นดินโลกและทรงรดน้ำ พระองค์ทรงกระทำให้ทุกอุดมยิ่ง แม่น้ำของพระเจ้ามีน้ำเต็ม พระองค์ทรงจัดหาข้าวให้ เพราะทรงจัดเตรียมโลกไว้เช่นนั้นแหละ พระองค์ทรงรดน้ำตามรอยไถของมันอย่างอุดม และให้ขี้ไถราบลงให้อ่อนละมุนด้วยฝน และทรงอวยพรผลิตผลของมัน พระองค์ทรงให้ปีเป็นยอดด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพระองค์ รอยรถของพระองค์มีความไพบูลย์ย้อยหยด ทุ่งหญ้าในถิ่นทุรกันดารก็หยดย้อย เนินเขาคาดเอวด้วยความชื่นบาน ป่าพงห่มตัวด้วยฝูงแพะแกะ หุบเขาพราวไปด้วยข้าว เขาโห่และร้องเพลงพร้อมกันด้วยความชื่นบาน เผยพระวจนะหัวข้อพระลักษณะทั้งเจ็ดที่ควรขอบพระคุณ
สวัสดีครับท่านผู้อาวุโสพี่น้องที่รักในพระคริสต์ ขอต้อนรับสู่การนมัสการ ในการเฉลิมฉลอง100 ปีแห่งพระคุณพระพรของคริสตจักรพัฒนานะครับ เราจะก้าวสู่ในปีที่101ด้วยความขอบพระคุณพระเจ้าเพราะเราระลึกถึงพระคุณของพระเจ้าเรานับพระพรของพระองค์ ในชีวิตของเรานะครับซึ่งเป็นชีวิตที่พระเจ้าได้ทรงปกป้องพิทักษ์อารักขาทรงนำมาจนถึงทุกวันนี้นั้นเราเองจะต้องมีจิตใจที่ขอบพระคุณพระเจ้าและนับพระพรของพระเจ้าตลอดเวลา พระวจนะของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งซึ่งผมอยากจะอัญเชิญมาควบคู่กับ พระวจนะที่ได้อัญเชิญมาแล้วในพระธรรมสดุดีบทที่103พระธรรมสดุดีบทที่103ข้อที่1ถึงข้อที่5โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า จิตใจของข้าเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระเจ้าและทั้งสิ้นที่อยู่ภายในข้าจงถวายสาธุการแด่พระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ จิตใจของข้าเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระเจ้า และอย่าลืมพระราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้นของพระองค์ ผู้ทรงอภัยความบาปผิดทั้งสิ้นของท่าน ผู้ทรงรักษาโรคทั้งสิ้นของท่าน ผู้ทรงไถ่ชีวิตของท่านมาจากปากแดนผู้ตายผู้ทรงสวมความรักมั่นคงและพระกรุณาให้ท่าน ผู้ทรงให้ท่านอิ่มด้วยของดีตลอดชีวิตของท่านวัยหนุ่มของท่านจึงกลับคืนมาใหม่อย่างวัยนกอินทรี ในฐานะที่เราเป็นคนของพระเจ้านะครับการที่เราจะรู้จัก กตัญญูขอบพระคุณพระเจ้าเป็นสิ่งที่สมควรอย่างยิ่งในชีวิตของพวกเราทั้งหลายซึ่งเป็นผู้เชื่อ ในขณะที่เราขอบพระคุณพระเจ้า เราต้องมุ่งสนใจและจดจ่อความคิดของเราหรือโฟกัสของเรานั้นอยู่ที่พระเจ้าเอง และสำแดงความสำนึก ในพระคุณของพระเจ้าในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำ แม้กระทั่งในชีวิตของเราในชีวิตของผู้อื่น ในชีวิตของคริสตจักร ผู้คนที่อยู่ในนั้น และสำหรับทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงทำเพื่อเรา สดุดีบทที่65ได้กล่าวไว้และสดุดีบทที่103ได้กล่าวถึง ปีที่พระเจ้าจะอวยพรได้กล่าวถึงพระคุณ และจิตใจ ที่ถวายสาธุการแด่พระเจ้า ในสดุดีบทที่103โดยเฉพาะ มีคำเรียกขนานนามบทนี้ว่าเป็นฮาเลลูยาคอรัส ก็เป็นการประสานเสียง เป็นวงดนตรีหรือเป็นคณะนักร้องที่ร้องสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้าเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ และกษัตริย์ดาวิดนั้นพูดถึงจิตวิญญาณของท่านเองและท่านเตือนตัวเองเสมอที่จะระลึกและสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าถึงสิ่งที่พระองค์ทรงทำหลายครั้งทีเดียวในชีวิตของเราเวลาที่เราขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านั้น กลับกลายเป็นว่าโฟกัสหรือการจดจ่อนั้นอยู่ที่ตัวของเราไม่ได้จดจ่ออยู่ที่พระเจ้าเท่าที่ควร ฉะนั้นการเรียนรู้ที่จะขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีจึงไม่เกิดขึ้น เวลาที่สิ่งดีเกิดขึ้นในชีวิตของเราเราก็มักจะขอบคุณพระเจ้าแต่ว่าเวลาที่สิ่งที่ดูเหมือนไม่ดีเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ยากลำบากความเจ็บป่วยการไม่สบายความขัดแย้งปัญหาต่างๆในชีวิตของเรานั้นเรามักจะไม่ขอบคุณพระเจ้าเท่าที่ควร ฉะนั้นการที่เราจะขอบคุณพระเจ้านั้นโฟกัสอยู่ที่พระเจ้าจดจ่อที่พระเจ้าไม่ใช่จดจ่อที่ตัวเราเองหรือไม่เพียงแต่จดจ่อที่สิ่งที่พระเจ้าทำในชีวิตของเราเท่านั้น นี่คือเคล็ดลับที่เราจะขอบคุณพระเจ้าได้ในทุกกรณี ดังนั้นเองการขอบคุณพระเจ้านะครับจึงเป็นมากกว่าแค่ขอบคุณเฉพาะสถานการณ์เฉพาะหน้าที่พระเจ้าช่วยเราเท่านั้นและเราจะไม่ปล่อยให้สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้นมากำหนดระดับ การขอบคุณพระเจ้าในชีวิตของเราพี่น้องครับโปรดฟังอีกครั้งนะครับ เราจะไม่ปล่อยให้สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรามากำหนดระดับการขอบคุณพระเจ้าในชีวิตของเราอย่างเดียว ฉะนั้น เราจะแสดงความขอบคุณพระเจ้าได้จากความเข้าใจที่เรามีต่อพระเจ้า เราจะสามารถที่จะมีความกตัญญูขอบคุณพระเจ้าได้ในทุกกรณีก็ต่อเมื่อเราเข้าใจพระลักษณะของพระเจ้าและเราครุ่นคิดใคร่ครวญพระลักษณะของพระเจ้านั่นเองทำให้เราสามารถขอบคุณพระเจ้าได้ในพระลักษณะของพระองค์ ในเช้าวันนี้นะครับหัวข้อที่ผมอยากจะแบ่งปันคือพระลักษณะทั้ง7ที่เราควรขอบคุณพระเจ้า ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะอัญเชิญพระเจ้าอัญเชิญพระเจ้าของพระเจ้าในพระธรรมฮาบากุ ซึ่งเป็นตัวอย่าง ที่ผู้เผยพระวจนะฮาบากุนั้นตกอยู่ในความมืด ตกอยู่ในความสิ้นหวังแต่เขายังสามารถขอบคุณพระเจ้าได้โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้านะครับ แม้ต้นมะเดื่อไม่มีดอกบานหรือเถาองุ่นไม่มีผล ผลมะกอกก็ขาดไปทุ่งนาไม่ได้ ผลิตอาหาร แม้ฝูงแพะแกะขาดไปจากคอกและไม่มีฝูงวัวที่ในโรง ถึงกระนั้นข้าพเจ้าจะร่าเริงในพระยาเวห์ข้าพเจ้าจะเปรมปรีในพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพเจ้า ฮาบากุ ซึ่งเป็นผู้เผยพระวจนะเขาอยู่ในความมืดมิดเขาอยู่ในความหมดหวัง มะเดื่อไม่มีดอกบานเถาองุ่นไม่มีผลผลมะกอกขาดไปทุ่งนาผลิตอาหารไม่ได้ฝูงแพะแกะขาดไป ไม่มีฝูงวัวในโรงวัวแต่เขายังขอบคุณพระเจ้าได้เขายังร่าเริงในพระยาเวห์ได้ และนี่คือสิ่งที่ เป็นบทเรียนในวันนี้เพราะว่าเขาได้คำนึงและขอบคุณพระเจ้าตามพระลักษณะของพระองค์ ประการแรกครับ เราต้องขอบคุณพระเจ้าในพระราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้นของพระองค์ มีคนพูดอย่างนี้นะครับว่าวันที่เลวร้ายที่สุดของเรา ไม่เคยเลวร้ายจนพระคุณเอื้อมไปไม่ถึง วันเลวร้ายที่สุดของเรา ไม่เคยเลวร้ายจนกระทั่งพระคุณของพระเจ้าเนี่ยเอื้อมไปไม่ถึง ในขณะเดียวกันครับวันที่ดีที่สุดของเรา จะไม่ดี ล้ำหน้าพระคุณของพระเจ้า นั่นหมายความว่าชีวิตของเรานั้นทั้งชีวิตไม่ว่าจะเจอกับวันดีและวันไม่ดี เราอยู่ในพระคุณของพระเจ้าทั้งสิ้นและนี่คือพระราชกิจอันมีพระคุณไม่มีสิ่งใดที่เกิดนอกเหนือแผนการของพระเจ้าไม่มีสิ่งใดที่เกิดนอกเหนือการควบคุมของพระเจ้า ฉะนั้นเรามั่นใจได้ว่าพระเจ้าจะประทานกำลังและทรัพยากรที่จำเป็นให้กับเราทั้งหลายทุกๆคนในการที่จะผ่านสถานการณ์ต่างๆในชีวิต ที่พระเจ้าได้กำหนดไว้ล่วงหน้าแล้วไม่มีสิ่งบังเอิญไม่มีเหตุบังเอิญนะครับ พระประสงค์ของพระเจ้าจะนำเราไปถึงพระคุณของพระเจ้าได้และเราต้องมั่นใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราทุกๆอย่างเกิดจากพระราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้นของพระเจ้า
ครับจบไปแล้วนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ